แต่สำหรับเด็กชายเอส เขาเลือกดื่ม ดื่ม ดื่ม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 
นี่สเมิร์ฟไง จำไม่ได้เหรอ นี่สเมิร์ฟไง จำไม่ได้เหรอ นี่สเมิร์ฟไง จำไม่ได้เหรอ นี่สเมิร์ฟไง จำไม่ได้เหรอ
มันหลุดเฟรม
นี่สเมิร์ฟไง
เออ อันนี้เสมอไงอ่ะ
นี่สเมิร์ฟไง นี่สเมิร์ฟไง
นี่เสมอไง
นี่สเมิร์ฟไง ยาฉีดวะ นี่สเมิร์ฟไง นี่สเมิร์ฟไง โอเคไหมเนี่ย
เอออ่ะ
นี่สเมิร์ฟไง จำไม่ได้เหรอ
เอาแล้ว
เออทำไมอ่ะ